สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ บริษัทธรรมมงคลสปอร์ต Develop and Service นะฮะ พาทุกท่านมาชม การติดตั้งโครงสร้างหลังคานะครับ โครงการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มครับ บริเวณสวนสุขภาพบ่อพลอยเมืองสุขภาพดี หมู่ที่ 3 ชุมชนบ้านบ่อไร่ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ขนาดสนามนะครับ กว้างยาว 22 เมตรนะครับ ยาว 42 เมตรนะฮะ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะครับ ให้งบประมาณมา ก่อสร้างที่ตำบลบ่อไร่นะครับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะฮะ ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของการติดตั้งโครงสร้างหลังคาสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ แบบง่ายๆฮะ นะเผื่อใครที่จะมีโครงการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะฮะ จะได้มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เพื่อไปวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้ก่อนที่จะสร้างนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะตอกเสาเข็มนะฮะเราใช้ขนาดเข็ม I22 นะฮะ ยาว 6 เมตรครับ ตอกลงไปจนสุดเลยนะครับ แล้วก็ ทำการ ดัด เหล็กนะฮะเพื่อที่จะประกอบเป็นฐานตอหม้อนะครับ เป็นฐานของ เสาโครงสร้างครับ นะพอ เราประกอบเสาโครงสร้างแล้วนะครับนะก็จะทำการขุดนะฮะเพื่อที่จะให้ได้ระยะ นะของการติดตั้งรากฐาน ตอหม้อนะครับ นะก่อนที่จะ ทำการติดตั้งรากฐานเราก็ปรับพื้นให้ได้ระดับนะฮะ นะพอปรับพื้นได้ระดับแล้วเราก็ top ด้วยทรายนะครับ การ top ด้วยทรายเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ ปูนนะครับ ที่เทลงมาจะได้ระดับด้วยนะครับ แล้วก็จะยิงกล้องเพื่อเช็คระดับความ เสมอทั้ง 4 ด้านนะครับ พอได้เรียบร้อยก็เริ่มเทลีนเลยฮะ การเทลีนนะครับ เราจะใช้ strength ปูนที่ 240 เลยนะครับ เราให้ความสำคัญตั้งแต่รากฐานชั้นที่ 1 เลยนะฮะ เพื่อความแข็งแรงครับของรากฐานนะฮะ หลายๆคนก็อาจจะใช้เป็น strength 180 นะครับ นะหรือว่า 210 นะครับ แต่เราใช้ 240 เลยครับ เป็น strength เดียวกับที่จะทำรากฐานแล้วก็ตัวต่อด้วยนะ พอ ขุดรากฐานเรียบร้อยแล้วก็ แจ้งให้ทางช่างของอบจ.จังหวัดตราดนะครับ เข้ามาตรวจสอบก่อนที่จะ ทำการแยกแล้วก็ หาระดับของตัว ฐานรากนะฮะ นะครับระวางเหล็ก อันนี้เขาเรียกว่าตะกร้อนะครับ เป็นตะกร้อรัดตัวฐานรากนะฮะ และที่จังหวัดตราดนี่ฝนตกหนักตลอดนะฮะ ก่อนที่จะ ทำงานช่วงเช้านี่ก็จะต้องสูบน้ำกันก่อนนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะฮะทุกวันเลย พอวางเหล็กรากฐานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้ช่างของอบจ.จังหวัดตราดนะฮะ มาดูการผูกเหล็กแล้วก็ระยะให้ถูกต้องตรงกับตามแบบนะฮะ ก่อนที่จะเทฐานตอม่อนะฮะ พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เริ่มทำการเทฐานนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดของการเทฐานเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องมี วายจี้ด้วยนะครับ เนี่ยที่น้องถืออยู่นะครับนะนี่คือ Y นะฮะ เขาจะทำหน้าที่ในการจี้เพื่อให้เนื้อปูนประสานกันนะฮะ นะก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวฐานด้วยนะครับ พอเทฐานเรียบร้อยเราก็ ประกอบ เสานะครับ นะเสาตอม่อ เสาตอม่อจะทำหน้าที่รับตัว เสาเหล็กนะเป็นเสาบีมอีกหนึ่งทีนะฮะ นะเพื่อที่จะ ขึ้นมาจากดินนะครับ เพราะว่าเหล็กถ้าเราฝังดินไปเนี่ยมันก็จะ ผุง่ายนะครับ เราก็เลยต้องทำฐานตอม่อขึ้นมา ฐานตอม่อจะพ้นดินขึ้นมาประมาณ10 เซนเท่านั้นนะครับ นะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับแล้วก็ตั้งเสาขึ้นนะครับ การดีไซน์แบบของโครงสร้างหลังคาสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มที่อบจ.จังหวัดตราดดีไซน์มานี่ จากประสบการณ์แล้วถือว่า ดีมากๆเลยนะฮะ นะหลายๆขั้นตอนนี่ทำให้มีความแข็งแรง กับโครงสร้างได้ค่อนข้างมากเลยฮะ พอติดตั้งเสาตอม่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกบเสานะฮะเพื่อที่จะวางคานอีกหนึ่งทีนะครับ นี่ฮะ กบเสร็จแล้วก็ปรับให้เรียบนะฮะปรับพื้นที่ให้เรียบแล้วก็จะมีการวางคานนะฮะ พื้นที่ที่บ่อพลอยนะครับ ที่สวนสุขภาพนี่ค่อนข้างแคบมากนะครับ จะต้องมีการวางแผนในการก่อสร้าง ก่อนที่จะเริ่มงานเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทางเข้าออกมีแค่ทางเดียวนะฮะ แล้วพอเหล็กมาส่งแล้วก็ทีมงาน ติดตั้งโครงสร้างก็ เข้าหน้างานครับ ทีมงานชุดนี้นี่ถือว่าเป็นทีมงานที่ คุณภาพสูงเลยทีเดียวฮะประสบการณ์นี่เป็นร้อยๆโครงเลยทีเดียว ที่ทำมานะฮะ และอันนี้ครับแหมภูมิใจเสนอเลยลูกชายผมเองนะครับ เรียนปวชนะฮะช่างก่อสร้างปี2ฮะ พามาเรียนรู้งานด้วยนะครับ มืออาชีพไม่มืออาชีพก็ดูนะครับดูการเรียงเหล็กฮะโอ้โห แยกเป็นโซนนะครับว่าไซส์ไหนอยู่ตรงไหนนะฮะ จะหยิบจับได้ง่าย และนี่ครับพ่นสีกันสนิมครับการพ่นสีกันสนิมนี่จะไปพ่นแบบลวกๆไม่ได้นะฮะ นะการพ่นสีกันสนิมนี่ถือว่าเป็นการพ่นชั้นที่1ฮะ ถ้าพ่นไม่ดีไม่เรียบเนี่ย ชั้นที่เป็นสีจริงก็จะไม่เรียบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องปานี่ตั้งแต่ชั้นแรกเลย แล้วพอ เราจะประกอบโครงเหล็กนะฮะเราก็ให้ช่างของอบจ.นะครับมาเช็คขนาดเหล็กแล้วก็ระยะต่างๆนะครับก่อนที่จะทำการขึ้นโครงสร้างนะฮะ เพราะว่าถ้าขึ้นโครงสร้างผิดไปแล้วนี่เชื่อมแข็งไปแล้วนี่จบเลยนะฮะ ไม่สามารถที่จะตัดต่อได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเหล็กอย่างเดียวครับ นี่คือเสานะครับและนี่คือโครงทัดที่1นะฮะ คำว่าโครงทัดที่1ก็คือโครงเมนหลัก ก็คือจั่วเท่านั้นเองฮะหลายๆคนที่ไม่เข้าใจก็เรียกง่ายๆก็คือจั่วฮะ นะคล้ายๆว่าจั่วบ้านเนี่ยฮะจะเป็นตัวรับน้ำหนักทั้งหมดของโครงหลังคานะครับ คือตัวทัดหนึ่งนี่จะเป็นตัวที่รับ น้ำหนักนะฮะ แล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยครับจะใช้เหล็กตัวใหญ่นะครับของที่ สวนสุขภาพบ่อพลอยนะครับนะที่เป็นโครงการของอบจ.ตราดเนี่ยนะฮะ ใช้ตัวเมนขนาด5นิ้วเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวเมนที่ใหญ่เลยทีเดียว ปกติโดยมากจะอยู่ที่3นิ้ว4นิ้วนะครับแต่ที่นี่5นิ้วเลยฮะ น่าจะมาจากที่จังหวัดตราดเนี่ยนะฮะฝนตกค่อนข้างบ่อยนะครับอาจจะมีพายุหรือลมแรงนะฮะเลยต้องใช้โครงทัดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็พอประกอบโครงทัด ที่1เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการยกติดตั้งนะฮะ การยกติดตั้งนะครับ ตัวโครงทัดที่1เนี่ยนะครับเราจะใช้เครน25 ตันนะครับมายกแต่ว่าการวางแผนนะครับก็คือจะตั้งเสาไปด้วยนะครับพอตั้งเสาเสร็จแล้วก็จะยกโครงทัดประกบกับเสานะเพื่อที่จะ ขึ้นโครงนะฮะก่อนที่จะยกขึ้นหัวเสาอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เนี่ยวันที่ยกเราก็จะต้องแจ้งกับทาง ช่างอบจ.จังหวัดตราดเข้ามาดูด้วยนะฮะ ทุกขั้นตอนนะครับเราจะให้กับ ให้ทางช่างของอบจ.จังหวัดตราดเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการตรวจสอบด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายกติดตั้งแล้วนะครับถ้าไม่มีการตรวจสอบก่อนเนี่ยนะฮะถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เขาตรวจสอบก่อนที่จะติดตั้งนะฮะ คือมันจะทำให้เราไม่เสียเวลาครับถ้ามันผิดพลาดนะฮะ พอ พลิกจั่วแล้วเราก็ตั้งเสานะครับ นะเสาที่เราใช้จะเป็น เสาบีม200 คูณ 400นะครับหรือที่หลายๆคนก็เรียกว่าไวแฟงนะฮะแต่ผมจะเรียกง่ายๆก็คือเสาบีมเนี่ยฮะ นะรูปทรงก็จะเป็นตัว H beam นะฮะ นี่ครับตั้งเสาที่ ดีไซน์ออกมามีทั้งหมด14ต้นนะฮะฝั่งละ7ต้นนะครับโครงทัดก็จะมีทั้งหมด7ตัวนะฮะ พอขึ้นประกอบเรียบร้อยนะครับเราก็ ใส่ทัดทั้งหมด7ตัวนะฮะเราก็ใส่ ตัวเหล็ก C นะครับ นะเพื่อที่จะเอาไว้ยึดโยงกับตัวแผ่น Metal Sheet นะฮะ พอขึ้นประกอบโครงเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการพ่นสีนะครับ สีนี้จะเป็นสีจริงนะครับเราใช้สีเขียวใบตองนะฮะ ซึ่งจะแมทกับตัวสนามฟุตบอลนะฮะ เราก็ทดลองมาหลายสีแล้วนะครับแต่สีที่ดีที่สุดแล้วสวยงามสง่าที่สุดก็คือสีเขียวใบตองเนี่ยนะฮะ นะก็จะทำการพ่นเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะฮะ นะครับแล้วพอเก็บสีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่ม ยกโครงหลังคาขึ้นติดตั้งที่หัวเสาแล้วฮะ เครนเราจะใช้เครน25 ตันนะครับ2คันนะครับ เพราะว่าเราคำนวณน้ำหนักของเหล็กทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะเราใช้เครน25 ตัน2คันเนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะฮะ ยกได้แบบสบายๆเลยทีเดียว เนี่ยครับกำลังยกขึ้นหัวเสานะครับ ติดตั้งขึ้นหัวเสาเลย ปกติเราจะต้องทำการมุงหลังคาก่อนนะฮะก่อนที่จะยกครับแต่ว่า เนื่องจาก งานเราค่อนข้างที่จะเร่งครับเวลาเราค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่า เวลาที่เรารับงาน ภาครัฐเนี่ยนะฮะจะมีระยะเวลาในการกำหนดนะฮะเพราะว่าโครงสร้างหลังคาสนามฟุตบอลหญ้าเทียมค่อนข้าง ขวางงานอื่นด้วยนะครับเพราะว่ามันเข้าออกได้ทางเดียวนะครับก็เลยยกก่อนเลยเพื่อที่จะให้งานอื่นทำได้ด้วยนะครับ นะ คือมันต้องวางแผนให้ดีเลยครับงานนี้นะครับไม่งั้นมันติดขัดไปหมดครับเพราะว่าเข้าออกได้ทางเดียว แล้วก็ยกโครงขึ้นทั้ง2โครงแล้วนะครับ มันบรรยากาศสุดยอดนะฮะ นะใครที่มาเตะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่สวนสุขภาพบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยนะฮะ จะได้บรรยากาศสนามที่มีสวนทุเรียนล้อมรอบนะฮะ โอ้โหถ้าจังหวะ สวนทุเรียนเขาสุกหมดทั้งสวนนี่แล้วเตะบอลอยู่นี่ผมว่าอดใจไม่ไหวฮะ นะต้องไปซื้อกินแน่นอนนะ หลังจากนั้นก็มุงนะฮะมุงหลังคาด้วย แผ่นไมทัลชีทสีเขียวใบตองเหมือนกันนะฮะ ดูครับมันเหมาะกับสภาพบรรยากาศโดยรอบเลยนะฮะ นะเป็นสีเขียวสวยงามมากๆฮะ แล้วคนที่เห็นนี่จะรู้สึกสบายตาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับโครงสร้างหลังคาสนามฟุตบอลหญ้าเทียม